พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบ ข้อที่ สิบสอง และข้อที่ สิบสี่ บันทึกว่า ขอพระองค์ทรงสอนให้นับวันของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีจิตใจที่มีปัญญา ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย อิ่มในเวลาเช้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เปรมปรีและยินดีตลอดวันเวลาของข้าพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะ ขอพระเจ้าทรงสอนและอวยพรเรา หนึ่ง สอนให้เรารู้จักนับวันเวลาของตัวเอง เรามีเวลาจำกัด อย่าใช้มันอย่างสิ้นเปลือง สอง สอนให้เราใช้เวลาที่จำกัดอย่างมีปัญญา เรียงลำดับก่อนหลัง อะไรสำคัญที่สุด สาม ขออวยพรเวลาที่มีจำกัดนั้น ให้ทุกวันเรายังสามารถชื่นชมยินดี และอิ่มในความรักของพระเจ้าได้เสมอ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ